You are listening to Bangkok Hospital Podcast COVID nineteen episode.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ผมหมอโอ๊ต นายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะ ผู้อำนวยการอาวุโสแผนก Patient Relationship Management โรงพยาบาลกรุงเทพครับ ผมเชื่อว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ทั่วโลกในเวลานี้เนี่ยสร้างความวิตกกังวลให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก เราทุกคนล้วนแต่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ในครั้งนี้นะครับ การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ถือเป็นภัยคุกคามอันดับต้นๆของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้นะครับทุกวันนี้ทุกประเทศทั่วโลกต่างต้องรับมือกับศัตรูที่มองไม่เห็น แต่หนึ่งในอาวุธซึ่งเราจะต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ก็คือสิ่งที่อยู่ภายในตัวของพวกเราทุกคน หรือที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันนั่นเอง ในสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภูมิคุ้มกันก็คือหนึ่งอาวุธสำคัญในการสู้กับวิกฤตครั้งนี้นะครับ แต่เราจะสามารถสร้างและรักษาอาวุธลับภายในตัวของเราได้อย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบกันในประเด็นปรับพฤติกรรมเพื่อสร้างภูมิต้านทานสู้โควิด สิบเก้า กันเถอะครับ วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษ ซึ่งจะมาให้ความรู้และให้คำแนะนำดีๆในการสร้างและรักษาภูมิคุ้มกันของเรานะครับ เพื่อที่ทำอย่างไรร่างกายเราจะได้แข็งแรง จะได้มีแรง มีอาวุธลับ มีภูมิคุ้มกันไปต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะนี้ผมกำลังอยู่กับอาจารย์แอม นายแพทย์ตนุพล วิรุฬหการุณ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการและผู้อำนวยการ bdms wellness clinic นั่นเองนะครับ สวัสดีครับแอม
สวัสดีครับอาจารย์โอ๊ตครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
อาจารย์แอมครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเรากำลังเผชิญหน้ากับสงครามโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทุกประเทศเนี่ย ต่างต่างต้องเผชิญกับภาวะนี้ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจสังคมสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับ ถ้าหากจะมีกลไกหรือวิธีการใดในการป้องกันหรือต่อสู้เนี่ยเรื่องของยารักษาเรื่องของวัคซีนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้เร็วๆนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือภูมิคุ้มกันของพวกเรานั่นเองนะครับ อาจารย์แอมมีคำแนะนำหรือว่ามีความเห็นอย่างไรบ้าง ภูมิคุ้มกันมันคืออะไร มันสำคัญอย่างไร แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยมีกลไกในการสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรบ้างครับ
ต้องสาธยายยาวเลยนะครับอาจารย์โอ๊ตครับว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ว่าโควิดจะมาหรือไป ผมมีความเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตก็จะมีตัวใหม่มา มีศัตรูตัวใหม่มาอีก สิ่งที่เราควรจะต้องทำวันนี้ว่าเริ่มแต่วันนี้ ใครเริ่มมาก่อนหน้านี้เนี่ยผมถือว่าคุณได้รางวัลนั้นนะครับ ใครที่เริ่มไม่ทันเนี่ยยังไม่สายเกินไปนะครับ เราต้องสร้างสุขภาพเรา เราต้องขยายนะครับ ไม่ใช่แค่ภูมิต้านทานแล้วเนาะนะครับ ต้องเป็นเรื่องสุขภาพเลยว่าเราจะป้องกันโรคต่างๆในอนาคต เราต้องเริ่มรักตัวเราวันนี้ สุขภาพดีนี่ไม่มีขายนะครับ แต่จริงๆเนี่ยไม่ได้มีราคานะครับเพราะว่าฟรี ส่วนใหญ่ทั้งหมดที่ผมเล่าให้ผู้ฟังฟังมาตลอดเนี่ยไม่ว่าจะในสื่อไหนก็ตามเนี่ยผมเน้นมาตลอดว่าสิ่งที่ผมพยายามจะเล่าให้ผู้ฟังฟังเนี่ยไม่ต้องใช้สตุ้งสตังค์เยอะแต่ต้องใช้วินัย นั้นสุขภาพได้ดีเนี่ยไม่มีขายแต่ถ้าอยากได้เนี่ยต้องทำเองนะครับนั่นก็คือสิ่งเริ่มต้นที่อาจารย์โอ๊ตถามว่าถ้าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภูมิต้านทานเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านคิดภาพเป็นสุขภาพก่อนเป็นภาพใหญ่
ทีนี้แสดงว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันคือพฤติกรรมเป็นเรื่องของพฤติกรรมของการดำเนินชีวิตในแต่ละประจำวันของเราแต่ละคนอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
อาจารย์แอมมองมองยังไงครับว่าจริงๆแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างไหมที่จะสร้างเสริมให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีมากขึ้นหรือว่าลดลง
อืม โอเค
การดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างเงี้ยอาจารย์แนะนำยังไงบ้างครับ
อย่างนั้นเราให้แคบลงมาหน่อยนะครับว่าสุขภาพดีวันนี้ในเมื่อยุคที่โควิดระบาดเนี่ยเราจะพูดหมดเลยเนี่ยวันนี้เราคงไม่จบนะครับเราเอาลงลึกลงมาหน่อยว่าภูมิต้านทานเนี่ยทุกคนเคยเรียนเหมือนกันว่าสมัยเด็กๆเราเรียนว่าเราก็มีเม็ดเลือดใช่ไหมครับอาจารย์โอ๊ตเรามีเม็ดเลือดแดงขนส่งออกซิเจนเรามีเม็ดเลือดขาวไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ป้องกันร่างกายจากสิ่งแปลกปลอมอ่า
อ่า ถูกต้องนะครับเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเอาไว้ฆ่าแบคทีเรียเอาไว้ฆ่าไวรัสเอาไว้ป้องกันสิ่งที่เข้ามาทำอันตรายต่อร่างกายเราในปัจจุบันเนี่ยพูดลงไปให้ลึกเนี่ยว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็มีหลายยูนิตนะครับเหมือนกองทัพก็จะมีกองทัพแบบนั้นกองทัพแบบนี้ไว้สู้หน่วยนั้นไว้สู้หน่วยนี้ หน่วยหนึ่งที่หลายปีหลังเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกวิจัยกันมากขึ้นก็คือหน่วยที่ชื่อว่าเซลล์เพชฌฆาตหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า natural killer cell ชื่อเล่นเขาชื่อ เอ็น เค cell เผื่อผู้ชมที่บ้านอยากจะไป search ดูนะครับว่าเอ๊ะหน่วยนี้คืออะไร เอ็น เค cell หรือเซลล์เพชฌฆาตเนี่ยก็คือเม็ดเลือดขาวที่ใช้ไว้สำหรับต่อต้านต่อสู้ป้องกันไวรัสและเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้ามาทำลายร่างกายเรานะฮะอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นว่าวันนี้เราบีบให้แคบลงมาว่าทำยังไงดีที่เราจะทำให้ เอ็น เค cell เราเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็มีฝีมือในการต่อสู้นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นสองประเด็นนะครับในเมื่อโควิดเนี่ยระบาดเนี่ยเราก็ต้องป้องกันจาก นอกสู่ในนะครับแล้วเราก็ต้องป้องกันจากในออกไปข้างนอกนะครับการป้องกันเนี่ยจากนอกสู่ในก่อนนะครับจากนอกสู่ในเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่ สำคัญนะครับเพื่อไม่ให้เราติดโรคนะครับ เราก็ทำตามนโยบายรัฐบาลเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยพยายามจะสนับสนุนแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินร้อนนะครับอาหารร้อนๆนะครับคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เชื้อโรคกลุ่มนี้และกลุ่มอื่นๆด้วยตาย นะครับถ้าเรากินเย็นกินดิบตอนนี้ผมไม่แนะนำนะครับเรื่องการกินร้อนนะครับมีอะไรก็ตามต้องต้มต้องนึ่งต้องย่างนะครับก็จะปลอดภัยป้องกันไปได้จุดที่หนึ่งช้อนกลางนะครับเรารณรงค์เรื่องช้อนกลางนะครับแต่นาทีนี้ผมว่าต้องเป็นช้อนตัวเองนะครับ
อ่าช้อนใครช้อนมัน <laughs> นะครับ
ช้อนใครช้อนมันนะฮะช้อนใครช้อนมันว่าไม่ควรจับกลุ่มกินข้าวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยควรจะ isolate หรือว่าแยกตัวเดี่ยวๆนะครับทานข้าวคนเดียวเอาปิ่นโตมาจากบ้านทานข้าวตัวเองถ้าอยู่ในออฟฟิศยังไปทำงานอยู่ก็ต้องนั่งห่างกันอย่างน้อยสองเมตรอันนี้คือเรื่องช้อนกลางนะครับอันที่สามก็คือล้างมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างด้วยสบู่ก็ดีมีการวิจัยเยอะว่าไวรัสตัวนี้ผนังเป็นไขมันถ้าเจอสบู่ล้างเข้าไปเนี่ยผนังเขาก็จะแตกและเขาก็จะตายสบู่เนี่ยล้างให้ถูกต้องก็ป้องกันได้แล้วครับ
ก็ก็แสดงว่าอาจารย์แอมแนะนำว่าสมมุติถ้าเราไปหาซื้อพวกเจลแอลกอฮอล์อ่าสเปรย์หาซื้อยากมากเลยตอนนี้สามารถล้างมือด้วยสบู่ก็
ใช่ครับ
สามารถที่จะปลอดภัยแล้วก็สะอาดเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับล้างด้วยสบู่ก็ดีล้างด้วยแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะครับล้างด้วยสารที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคอย่างคลอเฮกซิดีนก็ดีนะครับก็จะมีหลายอย่างแต่อันนี้เราก็เลือกเอาเลยนะครับว่า สิ่งสำคัญคือเราต้องสะอาดนะครับก่อนที่เราจะเอามือเรามาจับหน้าจับตาขยี้ตาจับผมจับเล็บจับหูเราเราเผลออยู่แล้วครับแม้ว่าเราจะตั้งจิตตั้งใจเพื่อป้องกันเนี่ยคนเราต้องมี วันพลาดนะครับสิ่งสำคัญคือล้างบ่อยๆนะครับกินร้อนช้อนตัวเองล้างมือแล้วก็สำคัญที่สุดครับอาจารย์โอ๊ต social distancing นะครับ social distancing การพูดแต่ละครั้งเนี่ยมีการวิจัยว่า มีละอองน้ำลายออกมาเป็น สองพัน สามพัน สี่พัน ละอองนะครับ กระจายได้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้นระยะที่ยังปลอดภัยนี่คือต้องมากกว่าหนึ่งเมตรก็คือสองเมตรนะครับ social distancing ก็คือหนึ่งห้ามจับกลุ่มใช่ไหมฮะห้ามจับกลุ่มห้ามไปที่ชุมชนห้ามประชุมกันคนเยอะๆควรจะอยู่ให้ห่างกันอย่างน้อยก็คืออยู่ได้ไม่เกินสองคนน่ะก็คือมีผมกับพี่
ห้ามปาร์ตี้สังสรรค์ใครที่เป็นแบบสายปาร์ตี้ช่วงนี้ก็ต้องปรับพฤติกรรมแบบอดทนหน่อยเดี๋ยวพอมันพ้นช่วงนี้ไปเราก็
อดทนสิครับ อดทนสิครับ เพราะว่าภาวะสงครามจริงๆเนี่ยลำบากกว่านี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นข้าวยากหมากแพงไม่ว่าจะเป็นไม่มีที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยทางกาย เจ็บป่วยทางใจ อันเนี้ยเรากำลังสู้กับไวรัสเนี่ยแค่อยู่บ้านเนี่ยผมว่าไม่ไม่ทุกข์มากหรอกครับนะครับการอยู่บ้านเพื่อช่วยบุคลากรหน้างานนะครับบุคลากรการแพทย์และบุคลากรพยาบาลและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เองในการรักษาเนี่ย เขากำลังต่อสู้กับไวรัสด้วยความหนักหน่วงอ่อนล้านะครับอ่อนเพลียแล้วที่สำคัญเนี่ย ไม่ได้เจอที่บ้านนะครับนะฮะแสดงว่าหลายคนเนี่ยที่เป็นกองหลังเนี่ยหรือกองสนับสนุนเนี่ยแค่อยู่บ้านเนี่ยคุณก็ช่วยศึกนี้อยู่นะครับการอยู่บ้านเนี่ยทำให้เชื้อไวรัสไม่โจมตีเราเพิ่ม เมื่อไม่โจมตีเราเพิ่มเนี่ยบุคลากรหน้างานหรือคนที่อยู่หน้างานเนี่ยหน่วยแนวหน้าเนี่ยเขาก็จะต่อสู้กับไวรัสอย่างเต็มที่นะครับแล้วโรคภัยไข้เจ็บไวรัสก็ไม่โจมตีคนอื่นให้กระจายออกไปอีกต้องต้องร่วมมือกันนะครับการอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพิ่มภูมิต้านทานเพื่อชาติเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆที่ผมเน้นมาตลอด
การเก็บตัวอยู่บ้านทุกวันนี้ก็ไม่ลำบากนะอาจารย์แอม เพราะเรามีซีรีส์ดูมีหนังสืออ่าน
ไม่ลำบากครับ
อยากคุยกับเพื่อนก็ยังแชทคุยกันได้ มันไม่ได้แบบ isolate โดยสิ้นเชิง ไม่เจอผู้ไม่เจอคนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเราต้องปรับตัวนะครับเราต้องปรับตัวว่าถ้าทุกคนคิดว่าออกไปแป๊บเดียวออกไปเล็กน้อยออกไปเจอคนคงไม่เป็นไรนะถ้าทุกคนคิดแบบนี้หมดเนี่ยเชื้อไวรัสเขาไม่ปราณีเรานะครับ เวลาติดแค่หนึ่งคนแม้ว่าเราจะมีอัตราการติดเชื้อเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆแต่ถ้าเราเผลอแค่นิดเดียวเนี่ยเชื้อไวรัสก็กลับมาอีกงั้น social distancing เนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญที่สุดที่เชื้อไวรัสเขากลัวเราถ้าเราไม่ติดต่อกันถ้าเราไม่สัมผัสกันถ้าเราอยู่ห่างกันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เขาจะกระโดดจากคนนี้ไปติดอีกคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกินร้อนช้อนกลางช้อนตัวเองล้างมือ social distancing นี่คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำนะครับว่าต้องยึดถือต้องปฏิบัติแล้วนโยบายภาครัฐที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคอร์ฟิวเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนต้องติดตามแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับถ้าทุกคนให้ความร่วมมือประเทศชาติเราเนี่ยจะเดินหน้าต่อสู้กับสงครามครั้งนี้แล้วเราจะชนะต่อมาเราจะมาคุยหัวข้อต่อไปก็คือในเมื่อเราอยู่บ้านเราช่วยศึกนี้อยู่เราจะเติมเสบียงอย่างไรเราจะเติมอาวุธอย่างไรเราจะสร้างเกราะอย่างไรในการต่อสู้ถ้าสงครามนี้ยืดเยื้อและยาวนานกว่าที่เราคิดเราต้องเพิ่มจากใน ออกไปข้างนอกใช่ไหมครับอาจารย์โอ๊ต
ใช
นั่นก็คือเรื่องสุขภาพของทุกคนไงนะครับคราวนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องการดูแลสุขภาพเพิ่มภูมิต้านทานหน่วย
่
เอ็น เค Cell หรือภูมิอื่นๆหรือตัวเราเองนะครับการใส่เกราะผมก็จะแบ่งออกเป็นเอาให้เข้าใจง่ายเนาะเดี๋ยวจะจำไม่ได้เอาสัก ห้าหก ข้ออ่าเอาห้าหก
ครับ
ข้อเลยเอาแบบเนื้อเนื้อหนึ่งเรื่องการนอน สำหรับผมเองเนี่ยในการที่รักษาคนไข้เนี่ยหรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ย ผมให้ความสำคัญกับเรื่องการนอนที่สุด ใน ห้าหก ข้อวันนี้ผมให้เรื่องการนอนที่สุดนะครับในสังคมสมัยใหม่เนี่ยบางครั้ง บางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะครับก็ลืมที่จะคุยกับตัวเองลืมที่จะคุยกับร่างกายเราลืมที่จะคุยกับฝาแฝดเราก็คือตัวเรานะครับว่าเธอเหนื่อยไหม เธอล้าไหมฉันใช้ชีวิตฉันใช้เธอนักหนักและกลางคืนฉันก็จะไม่นอน จะดูซีรีส์จะดูโซเชียลมีเดียนะตื่นมากลางคืนเจอโทรศัพท์ก็อยากจะคุยไลน์กับเพื่อนไม่แฟร์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการนอนเนี่ยคือการชาร์จพลัง นะครับเอาให้ มีวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนหน่อยก็คือร่างกายมนุษย์เราเนี่ยหลั่ง growth hormone ออกมาทั้งวัน แต่ในช่วงกลางวันครับอาจารย์โอ๊ต growth hormone คือฮอร์โมนซ่อมแซมร่างกายนะครับ G R O W T H growth นี่แปลว่าเจริญเติบโต เด็กๆ growth hormone ทำให้ตัวเราสูง พอเราหยุดสูงปุ๊บก็เอาไว้ซ่อมแซมให้ร่างกายเราแข็งแรง แก่ช้า ถ้าใครมีเยอะใช่ไหมอาจารย์โอ๊ตก็
ครับ
ชะลอวัย ถ้าใครมีน้อยก็ชราวัย อ่าชราวัยนี่อยากได้ไหมครับอาจารย์โอ๊ต
คงไม่อยาก <laughs>
ไม่อยาก ผมก็ไม่อยากนะงั้น growth hormone เองเนี่ยหลั่งทั้งวันก็จริง แต่จะหลั่งเยอะที่สุดตอนเราหลับลึก ช่วงเวลาที่หลั่งเยอะผมพูดเสมอก็คือห้าทุ่มถึงตีหนึ่งครึ่ง แสดงว่าคนเราเนี่ยอยากจะได้ growth hormone เยอะๆ เขาจะได้ไปสั่งการให้เม็ดเลือดขาวทำงานดีๆ แล้วก็สร้างภูมิต้านทานขึ้นมา ถ้าเมื่อไหร่เรานอนน้อย เรานอนดึก เราหลับไม่ลึก เราหลับดึกบ่อยๆ เราก็จะมีภูมิต้านทานน้อย เมื่อมีภูมิต้านทานน้อยหรือหน่วย เอ็น เค เซลล์น้อย ก็จะมีอาการเตือนนะ แต่บางท่านก็ไม่ฟังด้วย บางคนก็เป็นเริม บางคนก็เป็นงูสวัดบางคนก็เป็นหวัดง่าย บางคนก็เป็นหวัดใหญ่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดจากอะไร เกิดจากนอนนี่แหละครับ นอนให้ได้สี่ทุ่ม วันหนึ่งขอให้ได้ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะเจ็ดก็ไม่พอแล้วนะ เดี๋ยวนี้หกเนี่ยคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นอนหกชั่วโมงเองไม่พอนะครับ
อาจารย์แอมแล้วแทนที่เราจะนอนสี่ทุ่มเราขยับไปนอนเที่ยงคืนแต่เราตื่นแปดโมงได้มาได้แปดชั่วโมงเหมือนกัน
ได้แปดชั่วโมง ร่างกายกล้ามเนื้อได้พัก สมองได้พักไม่ครบ ช้าๆนะใช่ไหมร่างกายเราได้พักก็คือกล้ามเนื้ออะไรตื่นมาเราก็ขยับได้ปกติ แต่สมองเราเนี่ยเขาปรับ biological clock ตามน้ำขึ้นน้ำลงตับตาม latitude เขาไม่ได้ดูนาฬิกานะเขารู้นะว่าตอนนี้กี่โมงอ่าเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์โอ๊ตหลับเที่ยงคืนก็ได้ growth hormone ครึ่งเดียว หลับเที่ยงคืนจริงๆได้น้อยด้วย เพราะกว่าอาจารย์โอ๊ตจะหลับลึกก็ตีหนึ่งใช่ไหมตีหนึ่งปุ๊บก็ได้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง แทนที่คนปกติอย่างผมเนี่ยผมหลับสี่ทุ่มทุกวัน และผมหลับเก้าชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงทุกวัน ผมก็จะได้เต็มขา ถ้าเราได้ growth hormone เยอะเราก็เพิ่มภูมิต้านทานเราได้เยอะ นี่คือเกราะข้อที่หนึ่งฟรีไหมครับ
ฟรี
ฟรี
เราก็ทำได้เลยด้วยวันนี้ฟังพอดแคสต์นี้จบไปเรารีบเข้านอนกันแต่หัวค่ำเลยนะครับ
ฟรี และมีของแถมด้วย growth hormone เนี่ยหน้าเด้ง ผิวตึง รูขุมขนแคบ หน้าตาเด็กกว่าวัย ผมไม่ร่วง เล็บงอกไว ก็คือไม่ชรา อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องการนอน คราวนี้เราไปข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเองคือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายก็เป็นเกราะหรือเป็นโล่สำคัญในการเพิ่มภูมิต้านทาน อันนี้ผมไม่ต้องบอกทุกคนก็ทราบนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยให้ได้ สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์พอแล้วนะครับ ออกให้สม่ำเสมอไม่ต้องเยอะ ออก สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ย่อมมีพลังเยอะกว่าออกวันเดียวต่ออาทิตย์ แล้วออกวันนึงวันหนึ่ง สามสี่ ชั่วโมงอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ไม่ใช่มาทบต้นทบดอกกันเมื่อยล้าอีกต่างหากดีไม่ดีบาดเจ็บด้วย
คือเน้นความสม่ำเสมอว่างั้น
เน้นความสม่ำเสมอนะครับฉะนั้นการออกกำลังกายนะครับก็เป็นการกระตุ้นภูมิต้านทานแน่นอนอย่างที่เราเรียนตอนเด็กๆ ออกให้ได้ สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ ถ้าเป็นภาวะปกติเชิญเลยตามสบาย ถ้าเป็นภาวะโควิดระบาด ควรจะอยู่ในบ้าน เมื่ออยู่ในบ้านปุ๊บยากแล้ว
นั่นน่ะสิจะเราเราจะออกกำลังกายอย่างไรให้เหมาะสมในภาวะแบบนี้
บาง ทำไงยังไงดี ถ้าที่บ้านสถานที่ไม่ใหญ่นะครับ ก็ต้องใช้ทำงานบ้านเป็นหลักนะหนึ่งปัดกวาดเช็ดถูถูบ้านซักผ้าก็ขยับให้เยอะ เขาเรียกเพิ่ม physical activity นะครับ หรือเป็นการขยับตัวให้มาก ถ้าเดินเนี่ยขอให้ได้ หมื่นเก้าพัน ต่อวัน อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ในบ้านเลย ถ้าคนที่มีอุปกรณ์ในบ้าน เช่นลู่วิ่งอยู่กับที่ปั่นจักรยานอยู่กับที่เชิญเลยนะครับ อันนี้ก็คือทำได้เลย สามสิบ นาทีอย่างน้อย อย่างน้อยนะ เกินก็ได้แต่อย่าเกินชั่วโมงกว่าเลยเยอะเกินไปนะครับ ข้อที่สามนะครับ ความเครียด นี่เรื่องใหญ่เลยนะ ความเครียดนะครับ ในสังคมปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยช่วยเราเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำให้เราได้เจอเพื่อนเก่า ทำให้เราได้เจอญาติพี่น้องที่อยู่ไกลกันในต่างประเทศ ทำให้เราโทรหากันได้ง่าย ทำให้เราได้อัปเดต นั่นคือข้อดีเยอะแยะนะครับ ข้อเสียเนี่ยก็คือบางครั้งเราใช้มากเกินไป ทุกอย่างเนี่ยผมยึดถือทางสายกลางที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนตลอดคือมากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี ทางสายกลางนี่ทำยากนะครับ ใช้มากเกินก็เสพติด เมื่อเสพติดเสร็จ ถ้าเราไปดูแต่เรื่องเครียด เรื่องทุกข์ เรื่องโศก เรื่องเศร้า ฮอร์โมนเครียดในปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาวิจัยและเจาะเลือดได้แล้วนะครับเขาเรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยถ้าหลั่งออกมาเยอะเกินไปเนี่ยเขาเรียกเครียดเกิน ก็จะทำให้ภูมิต้านทานเราตก อันตรายมากใช่ไหมครับ คนหลายคนทุกข์มากๆ ไม่หลับไม่นอน นอนหลับก็ไม่ลึก และเรื่องเครียดนี่ส่งผลกับการนอนด้วยนะ จิตเราเนี่ยสำคัญกว่าร่างกายอีกนะนะครับ ผมถึงแบ่งเสมอว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยเวลาผมรักษาเนี่ยผมแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือร่างกายคือ physical กล้ามเนื้อร่างกายตับไตไส้พุง ส่วนที่สองคือสมอง ส่วนที่สามคือ mentally health สุขภาพจิต เวลาเราจิตตกนะนะครับ หรือโรคซึมเศร้าเนี่ย หรือเวลาโควิดมาเนี่ยผมก็เครียดนะนะครับ ถ้าเราเสพแบบแบบแบบเราไม่เราไม่มีตัวคุมไว้เนี่ยหรือไม่มีสติมาคุม
เรียลไทม์อ่าน Facebook ทุกชั่วโมงเลยแต่ว่าโอ้จำนวนตัวเลขคนป่วยเป็นกี่คนแล้วเฮ้ยขึ้นอีกแล้วสิบคนยี่สิบคน
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ คือเราตามข่าวเนี่ยดีนะครับ เราจะได้รู้ว่าโลกภายนอกและโลกใกล้ตัวเกิดอะไรขึ้น แต่หลายท่านเนี่ยเสพเยอะเกินไปจนซึมเศร้า จน เสียอกเสียใจ โรคยังไม่มา และยิ่งเราเศร้าเป็นไงครับ ภูมิยิ่งตก ภูมิยิ่งตก นอนหลับยิ่งไม่ลึก ก็จะเกิดวงจรนี้ขึ้นมาอีก คือวงจรไม่ดี เพราะฉะนั้นความเครียดนี่สำคัญนะครับ เราต้องคิดตรงข้ามนะครับ คิดตรงข้ามคือ ยิ่งเราบอกไม่เครียด เรายิ่งเครียด ยิ่งเราบอกไม่คิด เรายิ่งคิด ยิ่งเราบอกว่าเราอยากลืม เรายิ่งจำ ถูกไหมฮะ การจะทำได้คือการปล่อยวาง นะครับ ถ้าเราฝึกอย่างเงี้ย ฮอร์โมนเครียดเราจะค่อยๆลดลง เมื่อฮอร์โมนเครียดเราลดลง เราจะภูมิดีขึ้น
จริงๆอาจารย์แอมเล่าเนี่ยมันมันจะยากขึ้นตามลำดับนะข้อหนึ่งนี่ง่ายสุดเลยเรื่องนอนใครๆก็ทำได้ข้อที่สองออกกำลังกายมันต้องออกแรงฮึดนิดนึงถึงจะเริ่มลุกขึ้นมาออกข้อที่สามนี่ความเครียดเออผมเชื่อว่าทุกคนเป็นเราก็เผชิญอยู่แต่เราจะจัดการกับมันอย่างไรนะครับก็ได้คำแนะนำดีๆจากอาจารย์แอมทีนี้มาฟังข้อที่สี่ดีกว่าอาจารย์แอม
ใช่ครับ ข้อที่สี่โอเค ข้อที่สี่ไม่ยากมาก แต่ก็ไม่ง่าย ข้อที่สี่คือโรคอ้วน หรือการควบคุมน้ำหนักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาวะอ้วนหรือพูดให้ใหญ่ขึ้นนะ เขาเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี นะครับ Non-communicable diseases ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แบ่งออกเป็นโรคความดัน โรคเบาหวาน โรคไขมัน โรคหลอดเลือดสมองตีบ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคมะเร็ง โรคปอด คือโรคทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจากน้ำมือเรานี่แหละฮะ ประเทศไทยเนี่ยมีภาวะประชากรเป็นโรคอ้วนอันดับสองของอาเซียน รองจากประเทศมาเลเซีย
โอ้อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆแล้วถ้าเราสังเกตดูตามข่าวของคนที่เป็นโควิดแล้วมีอาการหนักเนี่ยโดยมากก็มักจะมีภาวะอ้วนร่วมด้วย
ครับ ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ เพราะวันนี้เราคุยกันเรื่องภูมิต้านทาน การที่เราจะมีภูมิต้านทานที่ดีเนี่ยไม่ได้มาด้วยความง่ายนะครับ ต้องทำทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกกำลังกายก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียดก็ดี คราวนี้เรื่องโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยทำให้ภูมิตกยังไงบ้าง เวลาคนอ้วนเป็นไงครับ หลอดเลือดคอก็ตีบ หลอดเลือดในตัวก็ตีบ นอนหลับก็หลับไม่ลึก ออกซิเจนก็ไปเลี้ยงไม่พอ ขยับตัวก็ลำบาก ออกกำลังกายก็เจ็บข้อต่อ ออกกำลังกายก็เจ็บกล้ามเนื้อ ภูมิต้านทานก็ตก และเซลล์ไขมันเนี่ยวิจัยมาแล้วว่าเพิ่มการอักเสบในตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเซลล์ไขมันเนี่ยเพิ่ม inflammatory marker หรือเซลล์อักเสบนะครับ เพราะฉะนั้นเซลล์ไขมันเนี่ยเก็บของไม่ดีไว้ในตัวเราเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปเลี้ยงเขาให้มีมาก มีน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ต้องทางสายกลาง การตรวจเนี่ยเรื่องโรคอ้วนปัจจุบันไม่ได้วัดน้ำหนักด้วยสิ หลายท่านวัดน้ำหนัก เอาน้ำหนักหารด้วยส่วนสูง เอาส่วน เอาน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสองออกมาเป็นหน่วย บี เอ็ม ไอ พอจะใช้ได้แต่ไม่ตรง เอาเป็นว่าถ้าไขมันผู้หญิงไม่เกิน สามสิบสอง ผมถือว่าผ่าน ผู้ชายไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าผ่าน แต่ถ้าไม่มีเครื่องวัดวัดรอบเอวดูนะครับ อย่างน้อยๆการอยู่บ้านเพื่อชาติเนี่ยควรจะลดรอบเอว ไม่ใช่ลดแค่น้ำหนัก เพราะฉะนั้นการลดน้ำหนัก การลดไขมัน การลดสัดส่วน การลดรอบเอว คือการเพิ่มภูมิช่วยเหลือตัวเองมากๆนะครับ อันนี้คือข้อที่สี่ เรื่องโรคอ้วน
จริงๆเป็นข้อคิดที่ดีนะครับ เพราะว่าปกติหลายคนเนี่ยเชื่อว่าพอเก็บตัวอยู่กับบ้านเนี่ยเครียดเครียดก็กินเปิด Facebook อุ๊ยไอ้นั่นก็อร่อยไอ้นี่ก็อร่อยก็สั่งมากินใหญ่เลยยิ่งแย่เลย
ยิ่งแย่เลยแทนที่จะมีเกราะปกติไปทำงานเกราะก็ก็อ่อนแออยู่แล้วพออยู่บ้านกินไม่ดีปุ๊บเกราะพังทันทีคราวนี้ถ้ามีโอกาสเชื้อโรคโจมตีร่างกายเราได้เขาก็สู้กับเรา
ครับ
เล่นงานเราแต่ถ้าเขาโจมตีร่างกายเราได้เพราะว่าเราโชคร้ายเราติดแล้วเรายังมีภูมิดีอย่างน้อยเราก็ไม่เสียชีวิตนะครับผมยังมีความเชื่อเสมอว่าถ้าไวรัสโจมตีร่างกายผู้ที่มีภูมิต้านทานเยอะตามตัวเลขเลยฮะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มีอาการนะครับแล้วก็ยี่สิบใช่ไหมฮะ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกอาการแสดงว่าคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะภูมิต้านทานดีแล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือภูมิต้านทานบกพร่อง นะครับนี่คือเรื่องของเรื่องของภูมิต้านทานที่ relate กับเรื่องโรคอ้วน พอมาเรื่องโรคอ้วนข้อสี่เสร็จก็ต้องมาด้วยข้อห้าคือเรื่องการกิน นะครับเรื่องอาหารนะครับอย่างที่อาจารย์โอ๊ตบอกเมื่อกี้นะครับในสังคมปัจจุบันเนี่ยเข้าถึงง่ายมากๆในเรื่องของการสั่ง Delivery หรือการส่งอาหารที่บ้านนะครับผมก็จะเน้นย้ำหรือฝากผู้ฟังทางบ้านไว้ด้วยว่าเราต้องทานดีสิครับเรากำลังจะเข้าสู่ ภารกิจของการเพิ่มภูมินะครับเพื่อตัวเองเพื่อชาติสร้างเกราะป้องกันในร่างกายเรานะครับงั้นการรับประทานเนี่ยต้องรับประทานให้มีประโยชน์ไม่ได้รับประทานให้อร่อยการรับประทานเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานก็ต้องรับประทาน
ของที่ดี
ของที่ดี
มี
มีประโยชน์อ่า
ประโยชน์กับสุขภาพแล้วบางครั้งมันบางคนรู้สึกว่ามันไม่อร่อย
ใช่ครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์โอ๊ตเสนอหน่อย
อ่าแน่นอนผักต้องมี
ถูกต้อง
ครับบางคนไม่ชอบ
นะครับการทานไฟเบอร์ให้เยอะนะครับคือการผักการทานผักใบเขียวการทานผักหลากสีการทานธัญพืชการทาน ผลไม้ผักผลไม้และธัญพืชเนี่ยมีอาวุธหลักอยู่ในนั้นเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามินอีวิตามินดีด็อกสังกะสีแร่ธาตุต่างๆอันนี้คือภูมิต้านทานที่ได้มาฟรีๆเลยใช่ไหมฮะอาจารย์โอ๊ตนะครับ
ใช่ อยู่ในอาหาร
แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ทำให้อ้วนด้วยนะครับเพราะบ้านเราเนี่ยทานอาหารเป็นยากันอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงต่างหากครับคือสิ่งที่ต้องระวังอาหารมันอาหารหวานจัด อาหารเค็มจัด อาหารทอดอาหารจังฟู้ดนะครับต้องหลีกเลี่ยงงั้นข้อที่ห้านี่คือการรับประทานอาหารให้เป็นยา จะได้ไม่ต้องกินยาแทนอาหาร แล้วก็สุดท้ายข้อหกนะครับก็คือการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้ภูมิต้านทานตกนะครับอันนี้เรารู้กันดีครับทราบกันดีด้วยไม่ว่าจะเป็นการงดสูบบุหรี่การงดสุราการงดดื่มนะครับการหลีกเลี่ยงควันพิษนะครับก็ต้องขอความร่วมมือนะครับประชาชนด้วยว่าการเผาป่าการสร้างมลพิษยิ่งเป็นการซ้ำเติมให้ไวรัสเขายิ่งฮึกเหิมนะครับเจอกับเชื้อโรคก็พออยู่แล้วต้องมาเจอฝุ่นควันอีกภูมิต้านทานก็ตกปอดก็แย่ แล้วเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยมีการวิจัยเบื้องต้นว่าทำลายปอดเยอะถ้าไปเจอฝุ่นควันอีกโอ้โหนะครับแต่อย่าง
ยิงซ้ำเติม
ซ้ำเติมนะครับแต่อย่างน้อยๆช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงที่เราไม่ได้ออกจากบ้านเนี่ยฝุ่นควันก็น้อยลงเยอะโดยเฉพาะในกรุงเทพอันนี้ก็ในทุกวิกฤตก็จะมีข่าวดีมีโอกาสบ้างนะครับก็คือทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยสะอาดสะอ้านขึ้นอันนี้ก็เป็นหลักๆครับหกอย่างที่เป็นเกราะป้องกันจากข้างในออกไปสู่ข้างนอกนะครับอาจารย์โอ๊ตครับ
อาจารย์แอมครับทีนี้ก็จะมีคำถามบางคำถามที่มีผู้คนให้ความสนใจกันเยอะมากโดยเฉพาะในเรื่องของผู้สูงอายุวันนี้เนี่ยประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุเรามีผู้สูงอายุจำนวนมากในขณะเดียวกันการระบาดของ COVID-19 เวลาเราฟังข่าวเราก็จะได้ยินว่าเวลาที่ผู้สูงอายุติดเชื้อเนี่ยมักจะมีอาการรุนแรงกว่าในกลุ่มคนปกติจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุนี้มันเกิดจากเพราะว่าภูมิคุ้มกันของคนสูงอายุเนี่ยน้อยกว่าคนในวัยหนุ่มสาวหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอาจารย์แอมมีคำแนะนำกับกลุ่มผู้สูงอายุอย่างไรบ้างครับ
ไม่เสมอไปนะครับนะแต่โดยหมู่มากเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่อง เอ็น เค Cell เนี่ยเราคิดว่าอายุมากต้องภูมิน้อย พวกวัยรุ่นต้องภูมิเยอะ แต่พอเราเจาะตรวจเลือดนะครับวิเคราะห์ได้ไม่ใช่แล้วครับเรามีคนสูงอายุหลายคนที่ฟิตกว่าคนหนุ่มๆนึกภาพออกนะฮะแสดงว่าพอเราเจาะวัดเม็ดเลือดขาวได้ในการวิจัยเนี่ยก็จะมีคนอายุเจ็ดสิบที่ออกกำลังกายทุกวันไม่เครียดเลยไม่อ้วนเลยร่างกายแข็งแรงวิ่งอยู่สวนลุมตลอดและภูมิต้านทานเยอะกว่าคนอายุสี่สิบที่ไม่หลับไม่นอนกินเหล้าสูบบุหรี่ประชุมตลอดเลยดูข่าวไม่นอนไม่นอนภูมิเหลือน้อย ถ้าไวรัสโจมตีสองคนนี้ คนเจ็ดสิบอาจจะรอดมากกว่าคนสี่สิบแสดงว่าเรื่องอายุเนี่ยไม่ใช่เสมอไปแต่ถ้าเอาคน majority หรือหมู่มากแน่นอนครับโดยอัตราเฉลี่ยเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นภูมิต้านทานก็จะตกลงโดยเฉพาะหลังวัยทองเนี่ยจะตกลงเยอะถ้าผู้หญิงวัยทองผู้ชายวัยทองภูมิต้านทานก็จะหายไปพอสมควรแต่เราก็จะไม่ปิดโอกาสนี้ถูกไหมครับถ้าผมบอกว่าภูมิต้านทานตกตามอายุก็เสร็จเลยงั้นทุกคนก็บอกงั้นผมแก่ขึ้นทุกวันผมก็ไม่ต้องทำเพราะแก่ก็ต้องน้อยอยู่ดีไม่ใช่นะครับผมว่าเรื่องนี้ควรจะสรุปว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเพศอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นคนกลุ่มไหนเราต้องรักษาดูแลสุขภาพทุกคนแหละครับแต่วันนี้ผมอยากจะสื่อสารให้ทุกคนฟังว่าในเมื่อตอนนี้สงครามเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราควรจะปกป้องตัวเองนะครับปกป้องตัวเองอยู่บ้านหยุดเชื้อนะครับหยุดเชื้อนี่เพิ่มเติมด้วยจะใส่แว่นตาก็ดีจะใส่เฟสชิลด์ก็ดีกลับไปบ้านผู้ที่ต้องออกมาแล้วต้องโดยสารโดยการใช้ขนส่งมวลชนเนี่ยต้องพบปะผู้คนโดยบังเอิญกลับไปบ้านปุ๊บอย่าเพิ่งปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะฮะวิ่งเข้าห้องน้ำเลยนะครับอาบน้ำเลยสระผมเลยอย่างน้อยๆได้ชะล้างนะครับแล้วก็เพิ่มภูมิเพื่อชาตินะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพิ่มภูมิเพื่อชาติผมขอสี่ข้อนี้สำหรับหมอแอมนะครับ
Bangkok Hospital Podcast ของเราในวันนี้นะครับ ถือว่าได้รับความรู้แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทั้งภายในและภายนอกการดูแลตัวเองจากอาจารย์แอมเป็นอย่างมากนะครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าคุณผู้ฟังจะสามารถนำเอาข้อแนะนำต่างๆเนี้ยไปปฏิบัติได้อย่างทันทีเลยหลายๆข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนหลับ การออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพต่างๆ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ทันทีไม่ต้องรอแล้วก็ไม่สามารถซื้อหาได้ด้วย แต่คุณจะต้องทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ข้อมูลเหล่านี้น่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่าน รวมถึงอย่าลืมส่งต่อข้อมูลดีๆเหล่านี้ไปยังผู้ที่ท่านห่วงใยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์แอมนะครับ นายแพทย์ตนุพลวิรุฬหการุญเป็นอย่างมาก ที่กรุณาให้เวลาแล้วก็มาพูดคุยให้ความกระจ่างในประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับการปรับพฤติกรรมสร้างภูมิคุ้มกันสู้ COVID-19 ด้วยครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์แอม
ขอบคุณอาจารย์โอ๊ตครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ แล้วพบกันใหม่ในประเด็นต่อไป เพราะเราอยากให้คุณรับมือกับ COVID-19 อย่างเข้าใจ รู้ ระวัง ใส่ใจ ป้องกัน แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ